คุณอาโบครับคุณอาโบ ไอ้เหี้ยกูเรียกเขาอาอะไรวะพาโบหรืออะไรสักอย่าง
กิงคอมมึงเล่นเอฟเเท่าไหร่
แล้วมันเฉลี่ยอยู่ประมาณ100ต้น200 200 200กว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าแบบมัน peak แค่ไหนอะคนอะ
ไอตอนต้นเกมอะต้นเกมอะเท่าไหร่
ถ้าตอนต้นเกมอะเมื่อกี้แหลก100ต้น
ต้นเกมจะแหลกกว่าตอน late หน่อยใช่ไหม
เอ
ยกเว้นแต่ว่า late มัน
อ
option เต็มเลย
เออ ใช่ถ้า late คือแบบ late แล้วแม่งอยู่ในกระจุกเดียวกันอะอันนั้นจะแหลกแหลกเลยอะเออแต่ว่าถ้าต้นเกมก็คือ feel เมื่อกี้ก็แหลกเหมือนกันใกล้เคียงกันอืม เพราะคนมันเยอะ เซนกี้สวัสดีครับโอ้ยแต่ปืนแม่งโอ้โหเฮียรู้สึกดีว่ะที่อัพมาคืออันนี้ยอมรับเลยนะว่าจับแล้วชอบ ปืนนี้จับแล้วชอบเลยอ่ะแม่งคมด้วย เฮียแม่ง
เสื้อยังไม่ได้ทำเลย
feel ดีว่ะ อยากเห็น feed แบบไม่โคม่าเหรออ่ะเดี๋ยวเกมหน้าใส่ให้เกมหน้าใส่ให้
ไอปอนมึงลงมากับเพื่อนดิเออไอ้ป้าไปลงไกลพี่ไอสัตว์ยัดแม่มึงเย็ดลง
ไม่เห็นคนเดียวผมเลี้ยวดิ
อย่าหนีมาตายกับเพื่อนด้วยกันเลย
ได้
มึงอย่าลงให้มันกับสักหลังสองหลังใกล้ๆกันอย่างนั้นมันไปไม่ได้เว้ยมันต้องปล่อยมึงตาย อย่างน้อยถ้ามึงน็อกไปกูจะไปแบบโผล่ดูให้หน่อยมีโอกาสหน่อยแต่ตรงนั้นไม่มีโอกาสเลยเว้ย เพื่อเดินไปหามึงก็แตกอ่ะ
ต้องจบนะ
เฮีย PUBG XG Dragon แม่งจัด skin level 10ให้เลยว่ะ อันนี้คือสูงสุดใน PUBG อะนะ
อืม
ว่าปกติ PUBG เวลา collab กับใครนี่คือไม่เคยเอา skin level ให้นะ นี่ คนแรกเลย
เมื่อไหร่ .a จะ collab บ้างวะพี่ดี
ไม่คอลแลบหรอกไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เกมปูตังนี่นะโมไอ้สัตว์
ไม่ทำเกมเหมือนไม่อยากได้ตังค์
ไอ้เหี้ย เงินรางวัลสะพัดเลยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่แจกแล้วไอ้เหี้ยให้แบบ
ไม่เหลือแล้ว
เออ
สวะ เฮ้ยมีคนลงร้านอาหารกับมึงเลยเอาไม่
เออ กูได้กูได้
มีคนลง
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงคนหนึ่ง
ใครโดนอะไรอะแค่บอก
ปืนกูไปไหนหมดนี่เหี้ย
ฟาร์มก่อนนะแป๊บนึง
ไม่มีว่ะ มีลูกซองอ่ะ
เฮ้ยขอโอ้โหเย็ดแม่
เอาแล้วไป
งเอาไปเลยมึงเอาไปเลยถ้าถือแล้วกูไปลงหาชั้นหนึ่งบ้านแดงไอ้ปอนมันจะหวดกูแล้ว
ให้ผมช่วยไหม
กูซัดสโมกไปปิดปากแม่งเลยไอ้สัตว์
รอยัดหน้าแม่ง
อย่าไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยพี่ ยังไม่ตายไม่ตายเลยเย็น
แดงตายเลยพี่
บ้านแดงบ้านที่ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
ผมยิงมาตายมาแดงนี่แหละ
เอาบ้านแดงตายแล้วเหรอ
ไม่มีอีกมีอีกมีอีกมี ไหนวะมีนี่ติ๊กผมติ๊กผมติ๊กผม
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้อ
ใช่ครับ ติ๊กผมติ๊กผม
โดนโหดว่ะ
มีตรงนี้เลยตรงนี้เลยติ๊กผม
ไปชุบดิปอนไปชุบดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดินไปไม่ได้ต้องสู้อ่ะ
เฮ้ยซุปผมยากจัดเลยพี่ดิมันต้องเข้าจากข้างหน้า
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้ แป๊บนึง
อยู่ชั้นไหนปอน
คือตอนแรกอยู่ชั้นล่าง ไว้ใจเลยดีไหมวะ
อย่าเพิ่ง
รอได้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 
รอกูถึงก่อน
อยู่บ้านกระจกเลยใช่ไหม
บ้านผมมีเหมือนกันตรงนี้แต่ที่เหลือไม่รู้อยู่ไหนนะ
เฮ้ยชั้นสอง
ขึ้น
เจ็บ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 บอลขึ้นเลยบอลขึ้นเลยขึ้นเลย
ไฟไปกูไฟไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บอลขึ้นเลย ห้องซ้ายมือมึง
สวย
ตายตายเลย
เด็กใคร
เดินแป๊บ
เนโกเนโกเนโก
โอเค
เมื่อกี้โบดมันวิ่งมาเว้ย ชิวชิวชิว
ไม่เสือกมาหันมาเห็นกูตัวยิงกูก่อน
ให้ผมชุบไหมเอ้ยอ๋อได้อยู่วะ
มียาน้ำไหมปอนเอามาหน่อยดิ
มีเต็มเลยพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้ละได้ละ
ฝั่งโบสถ์ไหมหรือฝั่งโบสถ์ฝั่งเราเหมือน ในโบสถ์เกือบน็อกตัวนึงอยู่ข้างในเลย เสื้อขาวอยู่ตรงที่เขียวกูตัวนึงเฮ้ยมีคนวิ่งข้าม โหไม่ล้มได้ยังไงวะนะเฮีย5 นัด เหลือเชื่อมึงวะเฮีย เอาล้มแล้วด้วยวะ ล้มอยู่บันไดที่เขียวกูเออใช่ใช่มี2ตัวแล้วก็ในโบสถ์มีตัวนึงโบสถ์ยังไม่ตายโบสถ์เสื้อขาวเอ้ยนี่นี่โบสถ์อยู่ตรงนี้เลยติ๊กกูติ๊กกู
โดนยิงหลังปะ
ได้อยู่ พี่เอาอาร์คผมไหม
เฮ้ย
เลย
เฮียน่าสนใจปะ
อ่ะมึงจะเปลี่ยนปืน
เก็บไปพี่
กันก่อนด้วยเหรอไม่ว่างจังวะ
เออดับละดับละดับละเฮีย skin มันจำเป็นว่ะเพื่อน
เอาเลย กระสุนกระสุนพี่กระสุนกระสุน
เฮ้ยมานี่มานี่ยิงมานี่ยิง โอเคเฮียปึ๊บแบบ skin มันจำเป็นว่ะเพื่อนมันไม่ได้จริง มันแบบของมันต้องเล่นนะเพื่อน
ต้องมี
หยุดหยุดเอ็งมีแฟลชปะเอ็งมีแฟลชปะมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ที่เขียวพี่อะ
ไม่มีเลยพี่ไม่มีระเบิดเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวชิว
อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
รอบละ
ซ้ำให้ด้วย
แล้วก็บ้านนี้
ขอเก็บก่อน
จะล้มมาเลยจะล้มมาเลย เฮ้ยเฮ้ย ชั้นสองกับชั้นสามเป็นอะไรตัว
แต่ก่อนมึงแตะไม่ได้ใช่ไหมเจ็บ
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้
เจ็บมากไอ้ที่ทีมที่หมาย
ชั้นสองพีกมา ฮิวปั๊บ มันไม่น่ากล้าพีกเท่าไหร่วะ
ข้างบนข้างบนชั้นสามชั้นสาม
เออ
ถ้ามันนิ่งยิงให้ได้อะ
ระวัง มีสองตัวนะระวัง
ใช่ใช่สองตัว
มีอีกตัวหนึ่งเป็นตี้เศษ วิ่งข้ามมาคนหนึ่งอยู่บ้านหลังพวกมันอะ
โอเค
ไม่รู้ว่าเพื่อนมันหรือเปล่านะ กูเนตได้ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้หนึ่งหลังวะ
กูมาละกูมาละ
อยู่ชั้นสาม
กูเด่นให้กูเด่นให้
ห้องนี้
วิเอ้ยวิธีบ้านขาวปะระวังนะ
เออเหมือนแวบๆบ้านขาวคนนึงปะ
เฮ้ย
โอ้โหที่ระเบิดติด
บ้านขาวเจ็บบ้านขาวเจ็บมากบ้านขาวเจ็บมาก
ไม่ระเบิดว่ะ
บ้านขาวห้องขวาชั้นสองล็อกกันหน่อย เดี๋ยวกูเน็ต
บ้านค่ะ
บ้านขาวห้องขวาล็อกให้หน่อย
จะล้มมาหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งเจ็บแล้ว
นั่นไง
บ้านขาวยังอยู่นะพี่
โอ้โหเย็ดแม่แฝกไอ้เหี้ย
ง้างนะ แต่มันต้องไม่ง้างเลยพี่ดิ
มันจะติด
ไม่มีเน็ต
อีกตัวอยู่ไหนวะ
น่าจะเหลือบ้านขาวพี่ไอ้นั่น
ชั้นสองนี่
บ้านขาวเห็นได้เห็นแล้วชั้นสอง กูถอย
ขวาสุดมันเป็นมินิคอมพิวเตอร์อะ มายิงละ
ใช่พี่ดีโปรเทคเตอร์ อุ้ยระเบิด
อยากทำบอกกูมีลูกซองอ่ะแต่มึงต้องปิดมุมให้กูหน่อย
มีอันนี้ยังอยู่เลยตรงนี้ยังอยู่เลย
ล้มแล้วเหลือบ้านสามเหลือบ้านขาวสุดท้าย
ข้ามวิ่งข้ามวิ่งข้ามแล้วชิดอะ ที่วิ่งมาชิดแล้ว
สุดท้ายแล้วบ้านขาวอ่ะ
ว่า
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ย
กูเดินให้กูเดินให้กู
ชั้นสอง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 
ความยาวไปครับ
เสียงคือชั้นสอง
น่าตายว่ะกูเออตายจริงด้วย
เฮ้ย
ห้องขวาป่ะพี่ดิ
ห้องซ้ายมั้ง
เสียงเหมือนห้องขวา ห้องขวาห้องขวาห้องขวา
สวัสดีเหลือบ้านสามชั้นชุบกันเพื่อนชั้นสอง
สวย
ดู option มาดิพี่มี option
กูแฟดให้ได้
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
กูแฟดให้กูแฟดให้นะ
เอาละเพื่อน
เอ้าไอ้สัตว์
ชุบได้ชุบได้
อิว แม่งมันก็มีลูกซองเหมือนกันไอ้สัตว์อันตรายจัดไอ้เหี้ยนี่
เฮียปืนสวยจัดเฮีย ถูกต้องถูกต้องนี่อักที่ถูกต้องเฮีย
เฮ้ยมันเปลี่ยน scope ด้วยเหรอพี่
มี มีดกระบอกนะมีดกระบอกนะ
เออ
สนใจมีดกระบอกนะ
แค่
เฮียมันสวยจริง
เปลี่ยนสี scope ด้วยอย่างเฟี้ยว
เออ ไม่รอเลย
ไม่ไหวว่ะเบอร์ดิวคูณสี่พ่อมึงยิงไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่แล้วเพื่อนปืนนี้ไอ้เฮียนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพื่อน
ไอ้ปอมไปชุบอีคิวดิ
ได้พี่
เออทันนะ1 นาทีกว่า
แล้วงี้ อากระทิงนี่โอนให้เพื่อนได้ปะพี่กิน
พี่ตายตรงไหนวะ
<laughs> ไอ้เฮียถ้าโอนได้แล้วก็บอกเลยนะเฮ้ยไอ้เฮียเลยอะ
พี่ตายตรงไหนพี่เด่น
ศพ
พี่ตาย
นี่นี่นี่ศพอยู่นี่นี่
โบสเลย
ไอ้กี้
ที่
โบสเลยอยู่โบสเลย
ไอ้กี้เอายามาหน่อยดิกูไม่มีสักอย่างเลยกู
ว่าไง เอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาไม่เจอว่ะ
จะทำอะไรเลย
เรามาเรามา
เยี่ยผมหาไม่เจอ
น้องซ้ายนั่นแหละกล้อง
ดับไปเพื่อนนี่นี่
เนี่ยเหรอ
อะกล้องอะเออกล้องนั่นแหละ
โอเคโอเค
ปล้นเลยปล้นเลย
อ่า
ปล้นของได้เลย
ชุบตรงนี้ชุบตรงนี้
เฮ้ยดิ เฮียมึงโหดขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อย่าย่องอย่าย่อง
นิดหน่อยนิด
เออแต่
คูณหกคูณหกคูณหกเอาปะคูณหก
หน่อย
เฮ้ย
มีแล้วมีแล้ว
พี่ยิงดีขึ้นเยอะโคตรโหด
เดี๋ยวเก็บไปเก็บหมด
กระตุกแว่นนะเนี่ย
ไอ้เฮียไอ้เฮียมึงเดินช้ารัวๆแล้วรู้ตัวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เฮียหลายเกมแล้วกูสังเกตเลยเนี่ย
ตอนนี้แบบว่านักกีฬาเริ่มไม่ไหวแล้วอะแบบว่า
นักกีฬาเริ่มไม่กล้ากับกูแล้วกูบอกมึงเลยนักกีฬา
เออ
เริ่มแบบเห็นกูแล้วแหย่งแบบเล่นช้าแล้วอะ
โอ้
แต่ก่อนคือวิ่งยัดเดี๋ยวนี้คือเล่นช้ากับกูแล้วรอกูวิ่งก็ไปตายแบบ
เออ
ไม่ไอ้บ้านควยนั้นไม่ไหวจริงว่ะสองกระบอกขึ้นไปคือ ไอ้อีคิวตาย
อ๋อเออ
ไม่กูอะเล็งอีกตัวหนึ่งอยู่เว้ยพออีคิวตายกูหันไปเล็งตัวที่อีคิวโดนยิงแล้วมือกูมันปิดมันเลยตายคู่เลย ไม่กูอาจจะวัดอีกตัวหนึ่งชนะแต่แพ้อีกตัวหนึ่งอยู่ดีแหละ
มันมุมคอร์สพี่มัน
ไปลบกันนะ เออมันเป็นมุมคอสเสียทาง
ยากอยู่แล้ว
แพ้ทาง
ไอ้จากคุณออฟเหลือ
กูมา ไม่เล่นปืนนั้นหนักกว่าเบอร์ริวคูณสี่
<laughs> มือจังหวะมือจังหวะ ไอ้ยเก็บคูณหกไว้ให้อยู่นะขายวะปอนปะใช่ปะ
ครับ
ใช่ใช่เก็บไว้ให้อยู่
กูแอบเล่นคนเดียวบ่อยอยู่เกมนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำก็เข้ามา
เอตัว เออ
แอบเข้าห้องการเวลาดิ
มันมีรถปะกูจะได้ขับไปก่อนหรือไม่มี
มี ร้อยไหม
ชุดเกราะผมแม่งแตกหมด หากัน
ปากดีเฮีย
ตัดแม่งเลยพี่ พี่แล้วก็ด่าพ่อมัน
มีโอกาสเป็นวงบนอยู่นะ ดูอะไรนี่ก่อน
พี่กินคุ้มจังครับเสียค่าปกติไปแค่10,000เกือบ20,000ผมเสีย3,000 3,000คือได้อะไรบ้าง ได้คาร์บอนได้รถพรีเมียมเนี่ยเหรอ3,000 บาทอะ
มันปากดียังไงเฮียนั่นนะให้สัตว์
<laughs> ฮะ
มีแม็กดำนะ
รีเฟซ <laughs> ได้อะไรมาบ้าง เฮ้ยยกกล่องขึ้นรถได้เออว่ะไม่ยกไม่ได้แต่ว่าเฮ้ยลองอยากลองไอ้เนี่ยว่ะยกกล่อง
ไอปอนมาเดี๋ยวกูยิงหัวมึงทดสอบ
หืม คนอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ยกกล่องคือ
ไอ้กล่องศพอะกล่องศพ เดี๋ยวจะลองไปอุ้มดู
ทำไงพี่
ลืมเขียนครับเมียผมเสีย30,000เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยกล่องศพสวยจังอะ เฮ้ยนี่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  เย็ดเคไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวอะ เฮ้ยเดี๋ยวลองเอาใส่รถนี้ใส่ได้ป่าวะเหี้ย หึ อ๋อไม่ได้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 
ผมถือไหม
เนี่ยแล้วของก็เป็นอย่างนี้เลยเห็นปะเก็บไปเลยอุ้ยเฟี้ยวว่ะ
ยกไงพี่
อ๋อไม่ยกขึ้นรถไม่ได้
ตก
เฮ้ยเอ้ยไปนึง เออว่ะขอลองแป๊บ ฮะ
เอาตกตกตก
อ๋อกล่องตกโอเค ไอ้เหี้ยถ้าขึ้นรถได้นี่อย่างโกงไอ้ห่า
เอาไปฟาร์มตรงอื่นยิงเสร็จซ้ำปั๊บเก็บกล่องโกยเลยไอสัตว์
เออไอ้เหี้ยรวยจัดอะไอ้เหี้ยกูบอกเลย
มันคงจะไม่ได้แหละเพราะกล่องน้ำหนักไอ้น้ำหนักมัน150ไง
เออ
ขึ้นเขาเลยปะทิ่มเขาเลยไหม
เออไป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 เพื่อนไปไปไป
ของพอใช่ไหม
ไปรับแล้วไปรับแล้ว
พี่คิวมา
เอามันยกกล่องได้เหรอโบนา
พี่คิวมารับยาตรงเนี้ย กูเอง
นี่เดี๋ยวคุณหกไปเสิร์ฟอยู่บนรถ
มีคนแปดอยู่พี่
โอ้โหเอาแน่นเลยดิ เฮ้ยโลเก็บโลแบบ
กูอยากได้ mutant ว่ะ เย้ MK47 mutant meta ใหม่ยิงหัวสองนัดน็อก กูลองละ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไอ้เกมช้ำอ่ะเออไอ้เหี้ย
เออไอเกมมันเออเกมแชมป์อ่ะ
ไอ้สัตว์ยิงโคตรน็อกโคตรเยอะอ่ะ
หัว กูงงเลยเว้ยกูงงเลยว่าไอ้เนี่ยทำไมมันถึงน็อกมันปรับ damage มาเรื่องไงวะปกติมันหัวสองนัดไม่น็อกนะกูจำได้
เอ้ย ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าน่าจะน็อกอยู่นะไอ้เหี้ยปืนลูกทองเว้ยปืนลูกทองเว้ยกูปืนลูกทองเว้ย
หรือมันเลือดไม่เต็มปะ
มันไม่น็อกเฉพาะหมวกสามเว้ย
เออ
เออแต่ถ้าหมวกอื่นน็อกหมดเพราะว่า MK มันไอ้นี่ลูกทอง
แต่มัน ไอ้เหี้ยมันไกลมากนะ200 เมตรเบิ้ลหัวแบบไม่ต้องหน่วงอ่ะ
เออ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 
ทุกเลย
ก่อนยังด่าอยู่เลยเดี๋ยวนี้อวยไปแล้ว
<laughs>
มันมีท้ายใหม่ไหมมันมีท้าย
<laughs>
ใหม่มาไงมันเลยเล่นง่าย
ไอ้เหี้ย airdrop ว่ะ airdrop หลังเขา ฝั่งนี้เลย ติ๊กสี่ ถ้ายกขึ้นรถไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้มันได้ใช้เว้ยอารมณ์เหมือนประมาณว่าเหมือนเราปิดตี้หนึ่งอะเราปิดเสร็จปุ๊บเรายกกล่องมาแล้วเราชุบเพื่อนมาหรือเอาของมา stack ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้นได้ใช้อยู่เฟี้ยวอยู่
เฮ้ย
ไปคิวสัตว์
เราบนเข่าเลยเราบนเข่าเลย
ไป
เออว่ะตีนเข่าด้วยแต่อันเนี้ย
เฮ้ยไอ้ดอก
airdrop ลูกแรกอะประเด็นเลยมีอะไรหรือเปล่า
ลูกแรกเหรอมันวงสองแล้วนะ
เออไม่ลูกแรกยังไม่มีคนเก็บ
อีกลูก
อ๋อ
ใช่ใช่อยู่หน้ากูเนี่ย นี่ไอ้สี airdrop โคตรอุ้ยยังไม่มีคนเก็บเลยมั้งเนี่ยโอ้โหเอ้ยเล่นเลยเล่นเลยไม่เล่นไม่เล่นปืนนี้ ต้องเล่น g-dragon เท่านั้น
ตัวไหนดีเบสเหรอ
MG MG MG
MG 3
ของดีเพื่อนของดี
ไม่เอาไม่เอา
คูณ15ยึดเป็ด
เอามาให้กูคุณสิบ้ากูใช้ M24
จัดไปพี่
มึงเอาหมวกมาให้กูไอปอนเร็ว
โอ้โห 13 มาพี่จะเอาอีกเหรอ
นี่นี่บอกอยู่ที่กู
นี่ปล้นกูหมดเลย
มีเอ็มจีเนี่ย
เอาคูณ 15มา
เอ้ย นี่อยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้นอยู่ที่พื้น
ไหนคูณ 15
นี่มึงเอาหมวกออกไปไหมนี่เอาวะยังไง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วกูไปอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจำได้ไหมอีกอันหนึ่ง
ผมสาวอ๋อโอเคไป ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ จำได้จำได้อยู่ตีนเขาขวามือ
นั่นนั่นเนิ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 น ให้ไปหมดของกู
กูว่าเรากำลังจะตายแบบโง่ๆแล้ว กูลงแล้วกูไม่ไหวแล้วว่ะใจไม่ถึงไอ้สัตว์
<laughs> เดี๋ยวกูขับรอให้
โอ้โห
มีคนรอพี่
เลยกูมีคูณ15
พี่มันโดดไม่ถึง
เดี๋ยวกูเช็คภูเขาไว้ก่อน นี่ไอ้ดับอยู่นี่ เก็บไปเลย
เป็นดีป่ะพี่
มันไฟกันบ้านล่างเราอะ
เออพี่ฟาร์มัสว่าฟาร์มัสว่าฟาร์มัสว่า
ขอหมวกเก่าขอหมวกเก่า
เอาเลยเอาเลยใครเอาเอาเลยใครเอาเอาเลย
มา มันไฟกันบ้านไหนวะไกลมากอะนี่
กู
เฮ้ยฟาร์มา
ปะ
ดีป่ะ
น้องมีลูกทองเยอะป่ะน้อง
ดีดี
ไปฟาร์มาของดีดิ
ลูกทองมีเต็มเลยพี่ เอาไปเลยลูกทอง
บ้านนี้เหมือนฟาร์มแล้วนะ เอ้ยฟาร์มัสลูกทอง กูมีเยอะนะลูกทองอ่ะมี230
ไม่แล้ว
อ๋อนี่บ้านนี้ดิ ที่เขียวกูอะ
ไปดิไปดิไปรถไป
ขอลองยิงหน่อยดิฟาร์มา อุ้ยเย็ดเข้นิ่ง
เฮ้ยอยู่บนหลังคาเลยเว้ย หลังคาเนี้ยติ๊กเขียวกูเว้ยตัวหนึ่ง
ไปแล้วกู เป็นเทพจ้า
เฮ้ยมีรถมา
ตรงไหนตรงไหน
ได้ยินไหม หน้ากูหน้ากู
ขึ้นมาปะ
มานี้
ตีฝั่งนี้ตีฝั่งนี้ตีฝั่งนี้
จอดปะหรือไง
จอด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  นี่ตรงนี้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  เห็นไหมเห็นไหมมักเหลือง
เห็นรถเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว แต่ยังไม่เห็นคน มันเสียงรถจิ๊บไม่ใช่เหรอพี่ดิ
เฮ้ยนี่ไงสัตว์อย่างไม่ไป
เออว่าอยู่เสียงรถจิ๊บ
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
สวยมีสองตัว
ใกล้ๆคนใกล้ๆคนบอล
น็อกหนึ่ง
ช้าๆบอลสองคนแล้วนับสองฮะ
เจอ
จะล้มแล้ว
ได้
น็อกสาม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 
ได้อยู่
เหลือตัวเดียวค่อยๆฮิวได้ฮิวได้ฮิวก่อนได้ฮิวก่อนได้
ได้อยู่
ไม่อยากแป๊บ
ตัวท้ายปิดชัวร์ได้
กูซ้ำไปสองอะนะ
เออ
มั้ง
โอเค แต่ได้ปะแต่ได้
แต่ได้เดี๋ยว cover ให้เดี๋ยว cover ให้ เนี่ยให้อยู่เนี่ยเดี๋ยวให้เรื่อยๆ อยู่ตรงเด็กกู หลังควันจะ หมดแล้ว
สวยตาย อุ้ยศพตึมศพตึม
กูบอกมึงแล้วเอ็ดแม่ มันมีแน่บนเขาอะ
เหี้ย ไอ้ตี้นี้ต้องออกระวังนะไอ้เฮียติ๊กสี่แต่ว่ามาหาเราหรือเปล่าดูแป๊บ
Secret Basement Key
เฮ้ยเพื่อนเราต้องลงบ้านนี้เพื่อนมึงขับรถลงไปได้ปะ
อะไรยาก
ไม่น่าได้ใช้ละ
มากูมีรถกูมีรถ
เออบ้านนั้นยังไม่มีคนเพื่อน
เฮ้ย มึงเก็บยาน้ำให้กูได้ไหมขอเยอะๆเลย
ยาน้ำ
ไอ้ปอนเก็บมา
ได้ตึมเลยพี่ รู้เรื่องรู้เรื่อง ไอ้ปากกระบอกไอ้
กูมาก่อนนะกูมาก่อนนะ
ไหนดี
เออ
มึงเดินมาได้ไหมหรือให้กูไปรับ
กว่ากัน
ได้เดี๋ยวขับรถไป
ไอคอมเพลนที่สุด
เฮ้ยมีรถมาขวากูมองให้หน่อยมองให้หน่อย
กูพยายามขับไปเติมให้ เราได้บ้านนั้นคือเราแชมป์แล้วเพื่อน
เราวิ่งไป
ไม่มีเสียงรถจิ๊บมานี่
ใช่ใช่ ว่านี้มองข้างหลังไม่ได้หรอ
บอล จิ๊บข้างหลังเรา
เอาไป
เอ้ย มันยิงที่เข้าวง
เฮ้ยติด ได้
นี่ใครอ่ะ
พี่ข้างหลังพี่
เจ็บอยู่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 ไม่ไหล
ซากซากซากสัตว์ซากสัตว์ซากสัตว์กินนะมึง
วู้ฮู
สวยสวย้
เฮียฝีโคตรสวยไอ้สัตว์ เยี่ยง
โอเค
ไอ้มันมีพวกโหนล่มนะมึงดูตรงเนี้ยมาเหลืองกูอะพวกจะโหนล่มอะ
ไอ้เหี้ยกู กูเห่อจัดเลยวะ
นี่หมดลำเลยเหรอเป๊ะ
เฮ้ยมันยิงทำเหี้ยอ่ะ มันก็อยู่กลางวงเนี่ยหรือมึงว่างไว้สัตว์
โดนรถ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีป่ะ นี่โดดข้างหน้าพี่อ่ะเห็นป่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
พี่เห็นป่ะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ใกล้ๆพี่มันลงไหนวะ
มาร์คกูคนหนึ่ง มันลงบ้านมันลงบ้านมาร์คตรงรูนยิงกับบ้าน โอ้กูกำลังจะตาย
บ้านไหนบ้านเนี้ยเหรอ
เบอร์บ้านใกล้ๆมี
โอเค เราวิ่งลงลายนี้ได้นะถ้าเราจะไปปิดตีซ้าย ถ้าอยากเล่นแบบวิ่งเดินยิงเดินได้อยู่
ตรงบ้านอ่ะเดี๋ยวถ้ามันออกมาอยู่ข้างนอกกูว่ามีภาพเพราะบ้านที่เนี่ยมันชอบโลกอยู่ข้างนอกเว้ย
เออ
โอ้ปืนมันใช้ได้อยู่ว่ะ
เนี่ยขวาตีกันขวาตีกัน
ไปรูนก่อนไปรูนก่อนไปตรง
เออ
mark เหลืองกูมี
เดี๋ยวกูไปเช็คมุมฝั่งกูก่อนอะเผื่อฝั่งกูมีคนจะได้เคลียร์ได้ก่อน
ไอปอนยาน้ำมาเสิร์ฟกูดิ
ไปพี่
เฮ้ยเหมือนไม่เจอใครเลยวะ แต่มีรถจอดนะแต่กูไม่เจอใครเลยวะ
ไม่กูเห็นแล้วนะที่รูนเมื่อกี้ที่ mark กูอะชัวร์เลย เฮ้ย
มาแล้วยังนะ
ที่มันน็อกอยู่ตรงนี้ไอ้กิน กูซ้ำด้วยกระทะแม่งไอ้เหี้ยไม่เอาเลยยาน้ำ
เอาโอเค โอ้โหแบบผมวิ่งสั่งไกล
วงเราเพื่อน เดี๋ยวกูไปอยู่โบสถ์ให้
ฟ้องไม่ได้
นี่ใครอะ
ใช่พี่
ตัวนี้ป่ะ ยิง
ไอ้บ้านที่นั้นยังไม่ต้องออกอ่ะมันไม่น่าออกมาหรอก ไอ้ปอนมากูดิ
แล้วพี่
เดี๋ยวมาดิ เดินเข้าไปในซอกนี้ไป
ไป
เดินไปแล้วฟังเสียงนะ
โล โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ละ
เออความยาก
ออกมาปอนออกมา
ผมร่วง ผมร่วง
เนียนได้เนียนนะเนียนได้เนียนเดี๋ยวกู cover ให้
ถอยปอนถอยถอยปอนถอยเลยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ได้พี่
มันอยู่บนนั้นใช่ปะ
เรื่องเรื่อง
บนหินบนหิน
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย กำแพงนี้พี่ มาร์คฟ้าผม
มาหน่อยกำแพงหน่อย
มันปาสโมคเข้ามาตรงนี้เต็มเลย
กำแพงมาร์คฟ้ากำแพงมาร์คฟ้า
มันจะเข้ามาปะ
เดี๋ยวให้กินคำให้เดี๋ยวกูขึ้นไปเล่นบ
เออ มึงเล่นให้มันช้ามึงได้นะกูยิงได้หมดเลย
นเขายิงมานะ
อ๋อเพื่อนมันจะวิ่งมาจากรูนเพื่อน นี่เพื่อนมันอยู่นี่ติ๊กเขียวกู
บนเขาไม่ใจลงมายิงเราบอกวะ
ยากอยู่พี่เหมือนมันติดกันเองอยู่แหละ
เฮ้ยเหมือนในรูนแถวๆกูมีตัวนึงเลยวะ
ปอนถอยมาปอน ถอยมาถอยมาข้ามมาข้ามมา มึงไปโฮตรงนี้ปอนตรงนี้แถวนี้แถวนี้
ได้พี่
แล้วเดี๋ยวเรา
เอ้ยตรงไหนวะ
บนข้างบนข้างบน
มองบน
จะรอแล้ว เจ็บสองตัวเลย
ข้ามมากูปอนข้ามมากูเฮ้ยมึงไป
กูค้ำได้กูค้ำได้
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
ได้โอ้ยแต่ขาแล้วเจ็บว่ะพี่เฮีย
ค่อยๆค่อยๆไม่อยู่นะอยู่นะอยู่นะบอลเดี๋ยวแตะให้
ค้ำไม่อยู่ค้ำไม่อยู่อยู่ เดดมาอยู่ตรงนี้ติกู
เออ
โอ้เย็ดแม่ตายไปเลยสวะ
เฮ้ยกูไม่ค้ำมานะกูกลับขวาก่อน
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหเย็ดแม่เหี้ยมุมไม่ดีเลย เหี้ยมุมแม่งเหี้ยจัด
หลบมานะเดี๋ยวฉีกขึ้นขวาบนให้
ตัวเดียวนะหนึ่งคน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 คนเดียวเลยคนเดียวเลย อยู่มันตรงนี้
แล้วกูเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเช็คตีขวาบน
กูตายวงว่ะ
เฮีย ตีขวาก็มี กลับขึ้นขวาบนมาไม่ได้ใช่ปะ
ได้พี่ได้เลย
ถ้าได้อะกลับมามุมพี่เลยสวยเลย
หมดเลยพี่
พี่ไปปิดที่หน้าก่อนเฮ้ย
เย็ดเข
เย็ดแม่
้
แม่งจะสามตัวว่ะ
เย็ดเข้
ซ้ายกินเมื่อกี้เห็นไหมหลังต้นไม้ซ้าย ซ้ายอีกเออนั่นแหละ เย็ดแม่เกือบอีก
แม็กเดียวซัดหมดเลย
มันต้องออกอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงรอได้30 วิเดี๋ยวมันต้องออก
อืม
ไอ้ตัวคนเดียวที่ยิงกูยังอยู่นะมันยิงมึงได้นะมุมนั้นอ่ะ เอาวะ น็อกหนึ่งตี32ตี18
เก็บศพมันได้ป่ะพี่
เก็บได้เก็บได้ไอ้แต่ถ้าถามว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เก็บขวาได้เก็บขวาได้ไอ้ตัวนี้เก็บได้ตัวนี้เก็บได้
เออ
ปอนดูปอนไอ้คิวดูมันอยู่แถวนี้แหละไม่
มันต้องวิ่งนะมันต้องวิ่งมันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง
มันเอารถออกขวาไปแล้วมั้ง
ให้มันลงเนิน ผมว่าเออมันลงเนินไปแล้ว
นะงั้นเนินมึงก๊อตละมึงลงไปยิงฟรีเลย
เดี๋ยวนี้
เหลือ4 คน
น็อกตรงนี้
น็อกหนึ่ง เหลือ3แล้วก็เหลือเศษทางซ้ายคนเอ้ย หลังรถจิ๊บจริงหลังรถจิ๊บ ไอ้นั้นเศษไอ้นั้นเศษหลังรถจิ๊บตัวท้ายเห็นไหม ที่สโมกนะ
ตั้งกำแพง
อย่ายิงอย่ายิงไอ้คิวมันยิงมึงฟรีเออลงไปก่อน มึงหนึ่งหนึ่งกันเลยนะเนี่ย
สวย
ไอ้ซ้ายไอ้เศษสุดท้ายแหละ ตรงสามเหลี่ยม
นี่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 
บังเกอร์สามเหลี่ยม เจ็บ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 
ถอยไปแล้ว
เน็ตได้มึงบีแซไปตายเลยเห็นไหมเห็นไหม เออ นั่นน่ะ เออ ไปนอนดิจัดไปคิว
นอนเลยเหรอ
ปืนมึงนอนดิ นอน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ
เอออยู่งั้นแหละนั่นออกแล้ว
เรียบร้อ
แก้เลยเหรอวะ
เฮียนี้แม่งไงแม่งอันตรายจัดไอสัตว์ตัวท้ายเฮียนี่ยิงตาย
ย <laughs>
เข้ม
ปืนมึงปืนนอนเลยคิวแม่เอาไปเดินยิงน้ำ มึงเคยลองนอนยังมึงไม่ต้องลากเมาส์เลยกูบอกไว้ปืนนั้นแหละ
เออ
เนี่ยปืนมันโคตรสวยเลยว่ะเพื่อน เยี่ย
ไอปอนอย่าเพิ่งกดขอ2
เยี่ยอู
นาทีเดี๋ยวมา
เห็นไหมพี่
นับไปเลย2 นาทีกูลงสุดยาแป๊บ
เฮีย
รู้เรื่อง
คือพี่อะถ้าถามพี่อะพี่อะยังไม่เคยได้ลอง แต่พี่ฟังจาก
คิวเลยว่ะ
feedback จากคนที่ใช้มาพี่รู้สึกว่าพี่น่าจะชอบโทนเสียงของ VGP มากกว่า ซึ่งมันจะมีตัวที่มันชื่อว่า Butterfly Pro ถ้าราคาเดียวกับ EW 300อ่ะเออถ้าเป็นพี่พี่อาจจะจับตัวนั้นมากกว่าอันนี้คือจากที่พี่ฟังน้องๆรีวิวมาให้พี่ฟังนะแต่พี่อาจจะลองใช้อยู่แล้วอาจจะแบบสิ้นเดือนนี้หรือเดือนหน้าจะทำคลิปคอนเทนต์นี่แหละ ถึงพี่ถึงจะตอบไม่เต็มปากวันนี้ก็ตอบได้ไม่เต็มปากว่าชอบอันไหนมากกว่า